น้อยก็น่ารักให้กินน้ำส้มคั้นเลยตึงเอาข้าวมาให้กินไปบ้านเมียหลวงหัวอุ้งข้าวแล้วเนาะ ไปหาแล้วมาแดกเรื่องไหนเปรต หาเราใกล้ลุยแม่มาแดกเรื่องไหนกูจะจำกล่าวเปรตได้ไหมอะ ว่าไปอุ้งข้าวตีที่วิ่งปลูดเมียเออไปตึงจอกจานจอกจานเสร็จแล้วน้ำจะได้ใจ น้ำไม่ใจมาตึงกดหม้อเลยตัวอยู่ปอกแป๊กปอกไปมันกลัวตอกเอา เมียหลวงเออ กลัวน้อยระวังข้าวอีจุกน้ำส้มคั้นยังมั่งเออเมียว่าเพื่อน้ำส้มคั้นยังแดกปลาจ้ะโอ้ ฮันหนุ่ยข้าแล้วเมียมึงเออกี่ได้กูรับเรือนพลื้น ให้ได้แต่เราอีไต แต่กูไม่คบเลย เมียเนอเมียล่วงแล้วเปรตจริง ได้ บ้านเมียน้อยนะไปเปิดแหล่ตู้เย็นเลยใจมันจืดอยู่ ตู้เย็นคอยตู้เย็นบ้านเมียน้อยเนี่ย เปิดตู้เย็นบ้านเมียน้อยเปิดปั๊บจะพบลูกเชอรี่ อ่า ตู้เย็นเมียหลวงก็ยังเชอรี่แต่ว่าโอ้ยอ๋อ คลุกไปใจไว้เมือกี่ไต
ไอ้หนุ่มแรงแล้วก็ตายจริงเหรอ ร้อยร้อยปีนู่นนะตัวเย็นเมียน้อย
อ๋อร้อยปีแล้วตู้เย็นเมียน้อยเปิดปั๊บพบลูกเชอรี่ กาแฟเบอร์ดี ชาเขียวโออิชิ น้ำดื่มเป๊ปซี่ เป็ดดีกรี แช่ไว้ให้ผอม ไก่มันกินละเป็ดดีกรี บายไงกูกินอาหารนอก อาหารหมูไอ้เปรตเลย
อ่านเคย
บาเม็ดเมืองนี่ไง ต่อเย็นเมียน้อยก็เครื่องบำรุงทุกขปาเป็นละ จมเกาหลี อันนี้ติดใจเว้ยใจเว้ยเนอ เบียร์จริงซุปไก่แบรนด์รังนก เบียร์จริงปลาพองแห้งก้องดูแต่ที่บำรุงไปแล้วตัวเย็นเมียน้อยอ่ะตัวเย็นเมียร่วงรวยไรเปิดพบแต่ใกล้เคยในตังอยู่นวลกวักไม่ออก กับ ต้านกล้วยตังดำอยู่คนอ๋อ ต้านกล้วยกับกล้วยเคยกวักไม่ออกเออที่ปีเนี่ยยังโยเปลดอยู่ไปแล้ว แต่ไม่พัฒนาเลยไม่พัฒนาเออ ได้แต่กูนี่ได้แต่มึงเออ ป้าแม่ไม่กินจีกูดเราแดกข้าวบูดกันดีตายแล้วอัน ป้าเราไปหนังห้องอาหารมาไงจ๊ะ กูว่าไปขึ้นรถ ป้าเมียกินข้าวอ่ะกว่าขึ้นรถเลย ขึ้นความรถเจ็ดกว่าปิตูกันแล้ว รถร้อยรถเครื่อง เห็นปิตูออกจากบ้านไม่ใช่มันปิตีอ๋อถูบ้านเออ ข้าเมียลงไปปิตูบ้านกูว่าตามมานะกูเก็บไปกล่าวนาโดน เจ็ดโลได้กูไปจอดใต้ คราววันเจอบงครึ่งเมียไม่มาตีพอเรียกเดียวหลอมาเดินไม่รอดจังหวะปล่อยรถตุกมู่มาอ๋อ ว่ามู่มันบัดกี้ กระบอก บอกครับ คุณพ่อจะเอาทุเรียนไปกินค่ะ ป้าเรียนไปกินนะน้อง
ค่ะ
กับกับกับแล้วในวินนะน้องวินวินวิน
พอดีวินหลุดแล้วค่ะ
ไม่ปลื้อกับน้องยกขึ้นตั้งมือว่าแต่พี่ต้องตุนเอง รักเตอร์กว่าป้าลงทุนทุนเรียนเลยกู จำทำยาเช่นชายต้องทุนเรียน นั่นไง ไม่ติดว่าไรเรียนนี้ก็ว่าม่อนกูหยัดแม่ม่อนตอง นุ่นแม่นำโรตี หอกไม่ตายองมังอะไรโรกูยอมเรียนโรตี ไอ้ต้องได้จริงแล้วจ้า ได้เปรียบได้น้ำเรียน ตูให้ตีหลวงพี่มา อีไทย ดิวดิวดิว ประตูที่ตามาคนดี น้ำมันตัวมาเตรียมขาอ่อนพี่เดินลอกวอนมาหาไม่จี เปิดตู้ ให้ตี หลวงพี่จะโบทนา มึงมึงปรามีตายก็แล้วฮะปรามีตายก็แล้ว ปรามีตายก็แล้ว พอพูดเรื่องมีประโยชน์อาจารย์ยักโกรธชิมีชิมีอ่ะ โร รู้นะแต่ทำเคนเคนพอพูดเรื่องเรื่องเป็นชีเป็นชี เลยเลย โรแหละทำเป็นมาแวะเวียนกุดบอกกูว่าคว้าวหลกมุดแกข้างกุดหลกมุดมันหน่วยใหญ่ ไม่ต้องมาหอกกันเลยเรารู้นะไว้ว่าเรื่องไรให้บอกไวๆได้แจ้งไก่พิจารณาเลยเลย เป็นไงเลย โรเป็นปะเกียว มันปนเหลืองไปแล้ว พูดจาให้มันโลด นี่ก็ว่าแล้วพระเจ้าของเจ้าอย่าโมโหโตท่าแต่มันทำให้มันเกิดความป่าขึ้นหรอกว่า พี่นุ้ยหยุดก่อนได้ไหมหยุดก่อนได้ไหมคนดีไม่ที่หยุดตีพี่หลวงอย่าไปไหนพี่เป็นห่วงแต่แม่จีคนเดียวนี้รู้ที่รักเธอหาย มันเปรตก็เปิดแล้ว ยืดเส้นเบี้ยวใจ ผมไม่เคยเห็นหน้าแม่ชีเลยครับนั่นในพอยายเตอพอคนนี้ แล้วแล้วแกแกชื่ออะไรเลยครับแม่ชีที่มาอยู่ที่เนี่ย ข้าก็ชื่อว่าแม่ชีหงลูก ว้า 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 ว้าอีตายโอ้ก็แล้วซอยโอ้ยแม่ชีหง โอ้ยชีหง บ้านกูวันจินข้าแควก็จง อันนี้จีหงว้า ว้าว้าจะตายโอ้ตีซอย โอ้ยโอ้ยจีหง มันบ้าก็ปืนเร็ว แล้ว ผมขอขอเจอได้ไหมครับหลวงพ่อได้หลวง ที่ช่วย ไม่คิดที่ ทำไมร้อยไปเกิดชุดไปผู้ไม่ที่ไม่ต้อง อึ้งแร่อึ้งแร่ พอเล่นโยมาวันนี้ก็ชอบเล่นเล่นโยกันอันเออกูไปเล่นนั่งวันก้อนตีหนึ่งแล้ว นั่งเลิกแล้วยังโยกันอยู่เลย โยกันน้อยโยกันใต้โคนเป็ด โยกันใต้โคนเป็ดเออ พอล่วงกวาดหญ้ามาถึงเห็นพอล่วงวัด พอล่วงว่าเปลือว้าวไปโยกันประเด็ด ไอ้โหบายเลย น้อยของเขา แปลกแปลกเป็น
ทีนี้การที่อยู่ด้วยกันนะพี่ ช่วยสั่งให้ลูกน้องคนงานหน่อยมันทำตัวไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ที่สูงที่ต่ำกับฉันมันก็เถียง
ใครทำงานขัดใจน้องสาวกูกูตัดเงินเดือนเลยทั้งไอ้เปียกไอ้ปูแก้ว
ส่วนมากไอ้เปียกเนี่ยมันขโมยของฉันบ่อยครั้ง ฉันซื้อครีมพรเอาไว้ทาหน้ามันขโมยไปที่แล้ว
ไอ้เปียกมึงขโมยทำไมครีมน้องสาวกูอะ งอไปน้อยเปียกครีมพรน้องก็ซื้อไว้ตาหน้า ฮะกูพาไปตาก้อย ครีมตาหน้าพาไปตาก้อย ตาจอยเอ็นในตัวทัดมันประกาศ มันว่าครีมนี้ผสมด้วยหมอยจะได้เจอ หมอยจะได้เจอไอ้เดือ เออว่าใจตารับแล้วยังกดอยู่เลย บ้านี่
มันไม่รู้เรื่องอะคนอย่างไอ้เปียกเราไม่ชอบมันเลย รำคาญ อยู่ไม่สบายใจมันบ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้
วันนี้คนเมื่อในเปียกนี่อย่าไปแลกน้องเออ มันลุกขึ้นตั้งแต่เช้าไปไหนงานไม่ทำไม่เปียกไปในลาดเลย จะเดินในลาดแต่ว่าเห็นเก้งกลวยเมกาตั้งแล้วก็ลุงไปนอน นอนเลยตัวระจับ ไปตัวจับใจในเก้งกลวยใหญ่บา ตัวจับปักตัวในเก้งกลวยมาโรเห็นบริษัทมันว่าถ้าอยากให้หน้าที่ไม่เปล่งแรงให้ใจเล็กไม่ในเครือ ในเครือ แต่มันเกี่ยวได้กับกลวย และถึงกลวยพอมึงเป็นลายเหรอ มันคนละเรื่องไอ้บ้าเออ ไอ้นี่ก็แรงกว่าเครือข่ายไอ้นี่ก็ค่ายตั้งเครือ เที่ยงอีตายอ้อ หวนแม่เอ้ยแม่ เออเลยจอบนักหน้าเขา ขี้หลัก อย่าไปค้าขโมยเขาให้เพียกรู้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจตาย ของในชีวิตในเพียกหลักบอยมันไม่หวาไรกว่า ไม่หวาเออวันนั้นกูเข้าไปหลักปลาปอง หลักปลาปองเนียดเอว พอเดินออกที่เจ้าวันว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ก็กูไปหลักลาวนะ ร้อยกันนั่นเข้าไปหลักปลาปองอย่างเชิญเลย แต่ว่าก้องลักมาดีจริงมันปลาทันวะ แม่มปลาปองนั้นหลักมาปองนุ่มจะอย่างยั่วดักบง น้ำดำเปล็ดปลาปองร้อยไม่รอเกี้ยนว่าเบอร์ดี กูจ้าปลาปองหลุนไหมอันเออ ไม่เออบองเดียวเลยมึงวะ จริงกูโบเตะใจถ้วยแล้วเดี๋ยวควาดเลยก็ไม่มีเยอะ ซองเลยในปองก็ไม่มี เปลี่ยนไปเพื่อ พอโลเกอร์เย็นอยู่บางนอก
ค่ะ
อยู่ประเทศไหนอะโลเกอร์ใหญ่
อยู่ประเทศอะไรนะประเทศประเทศที่อูน้ำติดแบดนั้น
ประเทศไรอูน้ำติดเบ็ด
ไอ้สวีเดน
ใช่ต้องสวีเดนหรอ
ไม่สู้ปลอดไง วีเอเดนไปเลยนี่ตามใจไปตรงบนก้อใคร
อ๋อ อ๋อ ยายเคยไปมั่งมาอย่าเมืองนอก
ใครอย่าเดียนเหรอ
เออ
ก็เคยไปมากลางนึงนะ นานมากแล้วตัว นี่ไม่ได้ไปนานแล้ว
อ๋อ ไปเตี๋ยวเตี้ยวไหนมั่งอะโยม
ก็ ไปเลยประเทศนะ
บายไม่เมืองนอกอ่ะ
มันก็
พูดยากอ่ะ
ตามว่าใบไม้เหรอมันก็ ไก่ไก่รับนัดกงม่วนเนาะ
ไกลปื้อ ร้อยจริงหมด เดี๋ยวยายไปเตี๋ยวในประเทศ
กาไปเตียวเตยุโรป ไปเตียวเตยุโรปไปประเทศตัวใหญ่มัน
ใจหวานควัก เขาว่าประเทศเยอรมัน
อ๋อนั่นแหละอยู่มันไปไล่ประเทศนู้นไปเตียวประเทศแก้มยา
ตรงไหนลาแก้มยา
โยแกกับโป้แล่นนั่นนะ
วายแก่แก่กันจะมันดีตอมกันเนี่ย ดีตั้งเปของแก
ฉันอยู่ไม่จีได้นะมึงนอน
ซอยอ่ะ
ไม่จีเหมือนมันเรา
เปกี่ตายไม่รู้ใจโยโย่
ดีๆนี่นำแกงจูนแล้วก็มาเต็มเป็นวัน
อ้อ เขาเรียกที่มา
อ๋อล่ะ
เออ
ฉันไปอยู่ในซ้ำวันปากแตกหมดเลย
อากาศหนาว
เปื่อนต่อย
เออสมควร ที่แตกไปตึงโนโยบ้านเรากันได้ต้อยกันแลกบายแบบนี้ ให้ตึงไปตอนไหนลาวาโยมประเทศนอก
จะดีกวักเสือเสือหน้าตัวดิ ไม่ไปเนี่ยอาจารย์เนอะชีวิตนี้ถ้ายังไม่ตายก็ไม่ไปหรอก
สาย
รอบหรอก ไม่จริงเหมือนบ้านเราเราเสียที่ตายตอนคุ้นกวงนั้น
ตอนไรก็คุ้นกวง ขึ้นเครื่องก็ขึ้นเครื่องบอกคุ้นกวงเลย
ไม่ได้พูดแบบนี้ไง เสียที่ตายนี่ตอนคุ้นกวง ตอนนั้นนะคือลูกสาวมาส่งมามีก่อนคือมามีอยู่ไม่นานแล้ว
เดี๋ยวคุณปัดมามีนี่กินไอ้จักตัวจ้ะ
ป้าก็แล้วแหละ พอลูกสาวมาตรงที่น้อยที่ airport ไอ้ไรก็ airport หอนการติดสนามบินไง มาตึงสนามบินคุณกวางตอนขึ้นขึ้นดีนี่ ขึ้นดีกาไม่เจ็บใจแอกหรอกว้าวเลย ขึ้นดีกาพอบินมันสักปักตุ้งญี่ปุ่นตอนนั้นนะพอตุ้งญี่ปุ่นตุ้งที่นี่ฝนตกอย่างแรงเลยตุ้งหลอบินนั่นปีกเปียก บินไม่หลอดแหวจอดบนยอดหญ้าก้าเอ้า เรือบินมันตักแตนเนอะ แปลก